สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจจือปากทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อาหารก็คือว่าหลายสิ่งอย่างมากๆเลย คือเราเปิดโหวตไปทั้งในแฟนเพจใน Instagram แล้วก็ใน YouTube เองค่ะ คุณผู้ชมว่ามีร้านอาหารของดาราคนไหนบ้างจะสั่งมาลองชิม เพราะว่าแหมเห็นแต่ละคนเนี่ยช่วงโควิดที่ผ่านมานะเขาโปรโมทร้านอาหารกันหนักมากเลยนึกออกไหมเราก็อยากทดลองชิมไงงั้นเดี๋ยวเทปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชิมกันค่ะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากอะไรดีพี่แม่ <laughs> มันเยอะมากเลยอ่ะ
เริ่มจาก เอาที่ใกล้ตัวก่อนที่ใกล้
นี่หรอ คือ
จากร้านปูไข่
ปูไข่เยิ้มบายมิกนี่ล่าสุดเขามีเป็นเมนูใหม่นะคะ
เยิ้ม ใช่แล้ว
เป็นเมนูไม่ได้ใหม่หรอกมั้งน่าจะมีนานแล้วแหละมันคือกุ้งผัดกระเทียม
ใช่ ใช่
แล้วมีไข่ดาวแบบเยิ้มๆนี่ค่ะทุกคนหน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะ
ก็มีชื่อเต็มๆ
เขามีชื่อว่าอะไร
ข้าวกุ้งสองกระเทียมไข่ดาว
กุ้งสองกระเทียมไข่ดาวน่ารับทานมากเลยอ่ะทุกคนนี่ก็จะมีไข่ดาวแบบว่าเป็นไข่ดาวแบบไม่ใช่ว่าสุกจะแบบกินแล้วหิวน้ำเขาเรียกว่ายางมะตูมที่ยังมีความเยิ้มๆอยู่หน่อยๆ
ใช่แล้ว หน่อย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 ๆนะฮะ
มาแต่เรากินทีละอย่างเลยอุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะคือในหนึ่งคำมันมีหลายอย่างมากเลยอ่ะกุ้งและกระเทียมเรียกได้ว่าจุกๆเลยอ่ะนี่ทุกคนน่ากินมากเลยนะคะ
เขามีกระเทียมแบบกระเทียมที่เรากินตามบ้านแล้วก็มีกระเทียมโทน
มีกระเทียมโทนมาให้ด้วยอ่ะนี่ทุกคน อร่อยอ่ะกุ้งเนี่ยมันจะมีความตัวใหญ่มากค่ะทุกคนเห็นปะที่มีกระเทียมโทนใดๆนะคะแล้วก็กินกับข้าวพูนๆไปเลยปังๆ กุ้งที่มีความตัวใหญ่บวกกันผัดแบบเค็มๆนิดๆเนาะแล้วมาตัดกับกระเทียมโทนหวานๆบอกได้เลยอันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปของอิ่มออนไลน์ที่ห้ามดูตอนกลางคืน
อ่า ใช่ ใช
มันเป็นเมนู่ง่ายที่แบบทุกคนเข้าใจรสชาติอะนึกออกไหม่
ใช
คำนี้มีกุ้งใหญ่ๆนะคะแบบนี้นะคะนี่แล้วก็มีไข่แดงเยิ้มๆ
New เมนูด้วยนะจ๊ะของร้านนี้ปูไข่เยิ้มดองนะคะ by Mix นะคะ
น้ำโทนดีมากอร่อยอ่ะอร่อยมากๆเลยอ่ะ
หนุบหนับมันเป็นความหนุบหนับ
นี่ ปูไข่เยิ้มทุกคน signature ของเขาเลยค่ะทุกคนปูไข่เยิ้มนะคะนี่ดูน้ำอ่ะมีน้ำปะ
อ่ะเต็มไปแล้ว
<coughs> แป๊บนึงนะ
ทำไมติดคอเหรอ อ๋อแบบไม่มีอะไรต้มต้มน้ำน้ำเนาะกับข้าวเนาะเออเออเข้าใจได้
นี่ ปูไข่เยิ้ม
ปูไข่เยิ้ม
ดูไข่ค่ะ ไข่แบบตายได้เลยอ่ะ
นี่เห็นตัวใหญ่อย่างเงี้ยนี่ยังไม่ใหญ่พอนะ
ใช่เขามีหลายไซส์ใช่ไหม
ถูกต้องเริ่มเอานี่คือไซส์ L กรุบกรุบพอดีพอดี
อุ้ยเขาหั่นเหินมาให้เรียบร้อย
ใช่
มันติดที่น้ำจิ้มเขาเป็นน้ำจิ้มแบบตำ
น้ำจิ้มตำนะคะ
นี่
นี่ สามารถสั่งเขาได้นะร้านเนี้ยน่ารักมากคือสั่งแบบนี้เลยก็ได้ที่แบบหั่นมาให้เรียบร้อยหรือว่ามาเป็นตัวแช่ฟรีซมาเลยก็ได้กินมาต่อไปใช
หรอ
่
อร่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเอาไข่ปูดองอย่างนี้มันต้องพิสดารแน่ๆเลยอ่ะเอาไข่ปูแบบนี้นะคะทุกคนมาราดที่ตัวกุ้งแบบนี้
อืม
แล้วกินกับข้าว
อืม
นี่ แบบนี้ค่ะทุกคน
มันคือความมันใช่ไหม สองเจ้ามหาสมุทรมารวมกันในคำเดียว
ต่อได้เลยอ่ะ ดีคือปูไข่เยิ้มเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะเขารีวิวทั่วเต็ม
เนี่ย
YouTube ไปหมด
ถูก
ตัวกระดองอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะมาใส่กับน้ำจิ้มนี่แล้วก็คลุก
อืม
หลายๆคนชอบมีสูตรกินกับข้าวใช่ปะจะไปกินกับข้าวทำให้มันตัดรสชาติกินเปล่าๆไปเลยค่ะแล้วค่อยกินข้าวตามให้ลิ้นมันได้รสชาติของปูไข่ปูจริงๆก่อนนี่ค่ะทุกคน
ใช่
แล้วกินข้าวตาม นี่อันนี้ถูกต้องกินอย่างนี้ มันมากเลยอ่ะ
มีความสด
สูงมากนี่ค่ะ จิ้มไปกับน้ำจิ้ม
อืม
เนื้อแน่นมาก นี่ว่ามันต้องมีคนที่ยังไม่เคยกินปูไข่ดองแน่เลยอ่ะ
อาจจะมีคนที่ยังไม่กล้าเปิดใจในการชิม
แต่ชอบดูลองเปิดใจทุกคนมาอร่อยมากแล้วจะหยุดกินไม่ได้
ก็ถือว่าคุ้มนะปูตัวเนี้ยตัวกล้ามอะไรที่เขาทำแตกให้เรียบร้อยแล้ว
เขาตีมาให้แล้วไม่ต้องมานั่งใช้ฟันกัดเอง
อืม ไม่ต้องจ้า
ดีมากเขาหั่นมาชิ้นพอดีคำมากเลยอะ
นี่ไง
ดูดิ วันนี้นะคะกับเมนูของปูไข่เยิ้มดองบายมิกซ์เนี่ยก็คือผ่านนะ
ที่สุดมา สมคำล่ำลือเอาตรงๆใช่ต่อไปนะเราจะพาไปสู่ภาคอีสาน
ยังไงคะ
เราพาไปสู่ครัวแม่น้อยโพงาม
จริงเหรอนี่ของพี่หญิงแล้วค่ะ
จริงๆของแม่พี่หญิงรัฐาของเรานะฮะ
อุ้ยทุกคนร้านเปิดแถวไหนหรอ
แถวบางนา อันนี้คือต้มตำแล้วก็มีไก่ทอดแล้วก็มีข้าวเหนียวเป็นเซต
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่
เรามีโอกาสร่วมงานเนาะกับพี่หญิงอ่ะ
คนน่ารัก
โอ้อยากเจอแม่เขาเลยนะเพราะว่าเจอพี่หญิงแล้วเขาน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยมีของพี่บุโกะด้วยหรอทุกคนอันนี้เป็นลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นปลามันดูน้ำแตกนี่ไงของพี่บุโกะค่ะทุกคนนี่
โคตรน่ารัก ใช่ ใช่มีกบด้วย น้ำแตก โอ้โห
น่ากินมากๆเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกบไปต้มมาให้ก่อนได้
เขาบอกว่าถ้าต้มเนี่ยมันจะพองตัวขึ้นกว่าเท่าตัวหนึ่งอ่ะ
หรอ หรอโอเค
แล้วมันจะเป็นน้ำแตกข้างในเพราะข้างในมันจะมีไส้ไง
โอเค
นี่ถุงนึงก็จะได้โอ้โหได้มาเยอะมากเลยอ่ะดูดิ
จุกเลยนะเนี่ย
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว เราไปลวกให้สักครึ่งถุงมา
ได้สักครึ่งถุงก็พอเอามากินกับส้มตำมากับแก้มนี่นะคะเขามีข้าวเหนียวให้ด้วยหรอ
โอเคโอเคโอเค โอเค มี
เฮ้ยฉันขอกินข้าวเหนียวของอีโยได้ไหม
มันเป็นเซต
นี่ข้าวเหนียวมีน้ำด้วยหรออะไรอ่ะ
ส้มตำไง
น้ำหกกูนึกว่าข้าวเหนียวเขามีสูตรน้ำ
เราสั่งมาสั่ง delivery มาก็มีแบบกระทบกระทั่งกันบ้างนิดหน่อย
นี่เขามีข้าวเหนียวมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวแค่ขอเอาข้าวเหนียวกินกับนี่เลยของโยชินี่ของครัวใหญ่พูนนะคะแซ่บเกินต้านค่ะทุกคนค่ะนี่ของน้องโยชินะคะของเราน่ารักมากเลยคือ
อ๋อที่มีปลาร้าปะ
ที่ กูชอบลง story อ่ะ
เออ
เล่าอะไรให้ฟังแต่ก่อนเนี่ยครัวใหญ่พูนเนี่ยเขาเป็นแพ็กเกจคือเป็นซองสีดำอีซองที่ว่าเนี่ยเราอยู่น้องโยเขาทักบอกว่าอะไรปะพี่แคร์น้ำมันอาจจะหกนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอบหน้าหนูจะเปลี่ยนแพ็กเกจ
อ๋อ
สืบไปสืบมาจากปุ๊กแพรแวดบอกเลยไหม
เออ
อีผู้จัดการตัวดีของนางไปไซโคอีโยชิว่าน้ำมันหกแต่ประเด็นคืออีตินเนี่ยเป็นคนลืมปิดฝาถุง
อ้าว
อีโยก็เรื่องใหญ่เลยไปหาเปลี่ยนแพ็กเกจเรื่องใหญ่แต่ก็ดีเพราะว่าพอเป็นแพ็กเกจดีมันก็น่ารักขึ้น
ดูดีนะ
นะดูดีขึ้นมาทันทีขึ้นมาทันควันเหมือนหนังเหมือนละครนี่น่ากินมากๆเลยเดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูนะคือเขาจะเป็นน้ำพริกกากหมูทุกคนอร่อยอ่ะอร่อยเกินต้านอ่ะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะเวลากินก็เทใส่จานได้เลย
อืม โอ้โหเสียงกรอบ
กรอบจริง
ถ้าเทใส่จานเสียงกรอบ
กรอบเลย 100% รสชาติเขาดีมากนี่สั่งหลายอันตั้งแต่เขายังเป็นซองจนเขาไปเป็นกระปุกอ่ะนึกออกปะ
อ๋อ
นี่ค่ะก็จะเป็นกากหมูอย่างนี้นะเดี๋ยวขอเก็บเสียงเครื่องนี้นะคะคุณผู้ชม1 2 3กากหมูง่ายๆเลยนะนี่ราดใส่ข้าวเหนียวอย่างนี้ โอ้ยดีมาก มีความเผ็ดนิดนึงนะต้องบอกก่อนว่าจะมีความเผ็ดนิดนึง นี่ ดีนะที่วันนี้เราไม่ได้กินน้ำอัดลมอ่ะ
เออ
ต้องคุยกับผู้ชมตรงนี้ก่อนว่าฉันไม่เคยเข้าใจกับการกินของเผ็ดแล้วต้องกินกับน้ำอัดลม
ใช่
หล่อนไม่รู้สึกว่าการกินน้ำอัดลมมันทำให้เราเข้าใจความหมายปะคือเราเป็นคนไม่กินเผ็ดแล้วเวลากินของเผ็ดกับน้ำอัดลมเนี่ยมันจะทำให้แบบโอ้โหแสบแล้วเข็มมาทิ่มลิ้นน่ะ
เออ เออมันแสบมันแสบมันแสบ
ไม่รู้ว่าทนกันได้ยังไงนึกออกปะเราเป็นคนที่กินไม่ได้
ใช่ ใช่
เวลาไปกินส้มตำอย่างเงี้ยอย่างเพื่อนฉันอย่างเงี้ยอีทิวอ่ะเผ็ด เผ็ดแต่หากินน้ำอัดลมกิน
ใช่
ถ้าเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยกินของเผ็ดได้หน่อยเนี่ยสุกแล้วเหรอ
สุกแล้วนี
นี่ทุกค่นโอ้โหควันโอ้โหควันนะคะจากมุมนี้ค่ะทุกคนดูดูควันสิ แล้วตอนนี้คือตัวลูกชิ้นเนี่ยก็คือพองอ้วนมากค่ะทุกคนดูสิ เด้งดึงเลยอ่ะนี่ ลูกชิ้นที่อร่อยมันคือมันต้องเด้งดึงเนี่ยทุกคนดูสิ มาลองชิมกันค่ะ
ชิมยังลูกชิ้น
กินแหละนี่ชอบอยู่แล้วป้ารู้มานี่ชั้น2ล็อตที่3ของเขาแล้วนะ
อ้าวเหรอ
เขาทำมาหลายล็อตแล้ว
แล้วมันดียังไงมันดียังไง
หน้าตาของมันจะเป็นลูกชิ้นอ้วนๆแบบนี้เมื่อคุณหั่นครึ่งเนี่ยดูนะสังเกตดูนะครับคุณผู้ชม ดูน้ำดิ คือมันจะออกมาข้างในเต็มไปหมดเลยอ่ะนี่ดูดิเห็นปะเนี่ย
โอ้ยนี่ไง รู้ป่ะนะเหมือนอะไรรู้ป่ะเสี่ยวหลงเป่า
เหมือนเซลล์หลงเปาที่มันเป็นน้ำอ่ะขอหั่นให้ดูก่อน
เออ อ๋อโอ้น้ำมันแตก
นี่ไงน้ำเต็มจานเลยตอนนี้ออกที่นี่คือออกจากลูกเดียวนะแล้วข้างในคือชีจะมีความเป็นไส้ไม่ใช่แค่ลูกชิ้นแบบป้ลาจะเป็นเย็นตาโฟอย่างนั้นน่ะ
เออ เป็นไส อืม อืม
คือจะมีความเป็นไส้อย่างนี้ทุกคนเห็นไหม ให้พูดเลยไหมอยากให้พี่บุ๊กโกะอ่ะเอาอันเนี้ยไปขายเข้า MK และให้มันอยู่ใน
โอ้โห
MK อ่ะและอีตัวน้ำที่ออกมาคือรสชาติเหมือนน้ำซุปอะไรบางอย่างซึ่งอร่อยมาก
คือเขาทำได้ไงอ่ะ
อุ้ยกินกับอันนี้ได้ปะกินกับน้ำตำ
ก็ลองดูฟิวชั่นซื้อมาหนึ่งถุงกินกับอะไรก็อร่อย
อร่อยอ่ะ
สุด
ส้มตำน้อยโพงาม search ได้เลยในไลน์ถูกไหมไลน์แมนคือเส้นถูกต้องมาก กินปูหน่อยเนี่ย ไม่ปูเค็มอ่ะปูจืด
ๆปูจืดปูจืดต้ม
อันนี้เป็นปูจืดนะคะกินได้ทุกอันเลย
ที่สุด
ปูดีมากอ่ะนึกถึงอะไรรู้ปะตอนเด็กๆเวลาเราดูแบบเบื้องหลังละครอ่ะที่มันเอาเขาเอาส้มตำไปไว้ในกองละครอ่ะ
เออ อืม
นึกออกปะอยากกินตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคุณผู้ชมโอ้นี่เขาเปิดเป็นร้านแล้วเหรอ
เปิดเป็นร้านแล้ว
อร่อยเหอะนี่นะคะอันนี้คือตำลาวนะคะทุกคนนี่ มา
ยังไง
รสชาติคล้ายกันเลยเอาสรุปไปง่ายๆนะ
เออ
ส้มตำร้านนี้มันไม่ใช่ส้มตำที่แบบเขาจะตำบนห้างปะ
อ่ะ
ตำบนห้างบางร้านอะอยู่กับเปรี้ยวนำไม่มีเหตุผลเข้าใจปะแต่ว่านี้คือเปรี้ยวเค็มส้มตำที่ถูกต้อง
เปรี้ยวเค็ม ก็สไตล์แบบอีสานอีสานนะ
อร่อยค่ะอุ้ยมีไก่ทอดด้วยเหรอ
มีไก่ทอดอยู่ในเซตไงแต่เซตแรกไง
อร่อยมีอันนี้ด้วยอ่ะนี่คือ
ยำขนมจีนปลาทู
ยำขนมจีนนะคะ love มากอันเนี้ยของกองถ่ายของแท้ทุกกองถ่ายไม่ว่าจะเป็นกองถ่ายแบบออนไลน์หรือว่ากองถ่ายละครกองถ่ายแบบต้องมียำอันนี้แน่นอีน
ต้องม
100% อร่อยอ่ะนี่มันปลาทูน่านี่
แม่ใส่ปลาทูอะไรปลาทูน่าเหรอ
ไม่รู้มันเหมือนปลาทูน่ามันไม่ใช่ปลาทูอ่ะ
เออปลาทูก้อนๆนี่
หรือเป็นปลาทู
ทูน่าแหละก้อนๆนะ ข้างๆข้างๆนี่
เป็นปลาทูน่า
เอาความ create ไปอีก
หอมอ่ะ
นี่มึงกูมีของอย่างหนึ่งที่กินกับส้มตำแล้วก็อร่อยเหมือนกัน
อะไร
หนังปลากรอบ
นี่หรอของพี่หวานเจี๊ยบ่ไง
ใช ของพี่หวานเจี๊ยบนี่เห็นยัง
กินเลยกินเลย หอมอ่ะมันมีเครื่องเทศอะไรไม่รู้อ่ะยำขนมจีนหอมมากเลยอ่ะมาต่ออันนี้นะคะเป็นของพี่หวานเจี๊ยบรู้จักอันนี้ไม่ได้รู้จักจากพี่หวานเจี๊ยบนะคือไม่รู้ว่าเขาขายรู้จักจากฟุกแพรแวดไปทำงานกับฟุกแพรแวดที่สยามด้วยกันแล้วเขาให้มาอะไรอย่างเงี้ย
หรอ
นี่ อันนี้นะคะก็ปกเป็นยี่ห้อ Finish เป็นรส original มาถึงปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้
อุ๊ย กล่องเกิ่ง
ดูดีแหมเป็นผู้จัดการดาราแบบระดับต้นๆประเทศเนาะมันจะทำแพ็กเกจโบ๊ะเบ้ไม่ได้
อ๋อ ฮะ
นี่ ซีนอย่างดีหนังปลา
อุ๊ยกรอบมากเลยอ่ะ
หนังปลาแซลมอนแท้ 100% นี่เขาเขียนตรงนี้เลยคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่หน้าตา เขาบอกว่ามีหลายรสชาติถ้าจำไม่ผิดวันนี้ไม่มีผักเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะกินแต่เนื้อเน้นๆทำไมอ่ะกูท้อง
ไม่มันก็ต้องมีผักป่ะพรุ่งนี้เราถ่ายรายการมันแน่นท้อง
อ๋อกูไม่ถ่ายข้างๆไงน้ำข้างๆ
ทำไมอ่ะน้ำผัก
นี่ก็เป็นน้ำผักเหมือนกัน
หรอช่วยได้หรอ
ได้ดิมีไฟเบอร์
มันนึงนะขอดูหน่อย
มาน้ำผักใช่ไหม
เขาบอกว่าอันนี้นะคะเป็นของยูนิฟนะคะยูนิฟ all your need นะคะเป็นน้ำผักผลไม้ผสมผักใบเขียว 96% ทำมาดียังไงเดี๋ยวเราซื้อ
ใช่ ที่สำคัญกินจุกแค่ไหนนะดื่มนี่เข้าไปนะเขามีไฟเบอร์ไง
อ๋อเหรอ
ช่วยขับถ่ายมีไฟเบอร์จ้า 10,000 มิลลิกรัมจ้า
หรอ อ๋อก็เลยช่วย เอ้ยมาแล้ว มันมาแล้ว เอ้ย
ไม่เป็นไรอ่ะ
กินอันนี้เข้าไปปะวะ
กูว่าไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
โดนเจ็บหนักไปเขาท้อง
ไม่คนใส่หนังควายเข้าท้องกูเหรอ
ใช่
ไม่ใช่นี่ไปแล้วนะจะตด
อ๋อ
แป๊บนึงนะขอเบรกไปตดแป๊บนึงค่ะ อ่ะเมื่อกี้ไปตดมาแล้วเมื่อกี้บอกมีไฟเบอร์ด้วย 10,000 มิลลิกรัมถูกไหมล่ะอ๋อนี่ไงเขามีเขียนตรงนี้เลยคุณผู้ชมว่ามีวิตามิน
ใช่แล้ว
A B C D E แล้วก็ตัวไฟเบอร์ซึ่งวิตามินต่างๆเนี่ยจะให้ร่างกายของเรามีความ fresh สดชื่นไม่พอนะจะช่วยบำรุงสมองแล้วก็กระดูกนะคะสำหรับสูตรสีเขียวที่เป็นสูตรน้ำผักผลไม้ผสมกับผักใบเขียวสำหรับสูตรสีเขียวนะใครที่อยากบำรุงสมองแล้วก็กระดูกนะคะก็ดื่มสูตรสีเขียวไปละกันนะคะทุกคน
มึงยังไม่พอยังมีอีกสูตรหนึ่ง
ทำไมอ่ะ หรอ
สูตรนี้ก็ชอบชอบเหมือนกันนะใช่แล้วนี่
อันนี้หรอเอามาดิ นี่คือ
Unif All You Need นะคะ
ค่ะ
น้ำผักผลไม้รวมผสม mixed berry
อ๋อ อ๋อนี่เลยค่ะทุกคนค่ะนี่จะมีสูตรสีเขียวนะคะแล้วก็สูตรสีชมพูแบบนี้เลยอ๋ออันนี้คือผสมเป็นน้ำผักผลไม้ผสมผักใบเขียวแต่อันนี้น้ำผักผลไม้เหมือนกันแต่ว่าผสม
นี่ ใช่ ค่ะ
mixed berry
ถูกต้อง
เขามีวิตามิน A B C D E แล้วก็ตัวไฟเบอร์เหมือนกัน 10,000 มิลลิกรัมเหมือนกันคุณผู้ชมแต่ว่าก็พวกเบอร์รี่ก็เข้าใจง่ายๆเลยคุณผู้ชมค่ะก็ทำให้ผิวของเรานะคะมีความกระจ่างใสสมานผิวได้ดีแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยต่างๆนั่นเองอยากลองชิมเพราะว่าเมื่อกี้สูตรสีเขียวทำมาตรฐานไว้สูงมากกินกับส้มตำกินกับอะไรก็ยังอร่อยเลยคุณผู้ชมนี่ขอลองสีชมพูหน่อยกินเย็นๆนะคือแซ่บมากเลยอ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง แซ่บมาก
แบบไม่ต้องผสมน้ำแข็งนะเอาไปแช่เย็นๆเลยแล้วกินเลยอร่อย
ถ้าไม่มีใครผสมน้ำแข็งหรอก
อุ๊ยอันนี้ดีเหอะ
มันหอม
มาใช่มันหอม
มันหอม
หอมเบอร์รี่เลย อร่อยอ่ะเขาใส่หลายอย่างน่าดูเลยเนี่ย อร่อยมากเลยอ่ะ
ชื่นใจ
กินอะไรต่อได้เยอะเลยนะ ของพี่หวานเจี๊ยบนะคะมีทั้งหมด2สูตรก็คือสูตรต้มยำกับอันนี้เป็นสูตรอุ้ยมีทั้งหมด3 สูตรอันนี้คือ
มี สามสูตร
original คือแบบหนังปลาทั่วไปอันนี้นะคะทุกคนเป็นสูตร
ไข่เค็มปะ
ไข่เค็มอันนี้ก็สูตรต้มยำทุกคนนี่แพรแว่เขาชอบสูตรต้มยำมากไม่ต้องกลัวใครจะแอบกินมาก่อนนะคะเพราะว่าเขามีการซีลถุงอย่างดีก็คือคุณต้องฉีกก่อนเพื่อจะสามารถเปิดถุงได้เพราะถุงก็เป็นซิปล็อก
เออ คุมคุณภาพความกรอบเหรอ
ต้มยำดีมากแล้วหนังปลาใหญ่เท่าปลาวาฬค่ะ
เออหนังปลาแซลมอน100%ไง
ใหญ่มาก เอาเนี้ยน่าจะเลิศ
ไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็มหอมมาก เนี่ยใหญ่มากอรรถโลก อันนี้ดีมากทุกคนใครที่สนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะฮะที่ไอจีของเขาเลย
ชื่อหวานเจี๊ยบ
ไม่เย็บก็ได้
<laughs>
หรือเข้าไปไอจีแบรนด์เลยก็ได้ Finish นะคะ
อ่ะ
Official หนังปลากินแล้วปิดหลอดลมได้เลย
ก็ไม่มีอะไรต้มๆกันถึงบอกหรอไงเออเอาตรงนะวันนี้ภูมิใจนะที่มึงกินผักนะผลไม้เยอะนะภูมิใจมาก
อีก ถ้าเป็นสมัยก่อนคนจะถามว่าหนูกินผักไปกี่ก้านกินผักไปกี่ต้นแต่พอเป็นปี
ใช่
2020อ๋อกินผักไปขวดหนึ่งแล้วค่ะ
ใช่จ้า
<laughs> นึกออกไหมต้องเป็นสมัยก่อนเนอะแกเมื่อเช้าฉันกินคะน้าไปก้านหนึ่งแต่เป็น
ต้อง ใช่
2020 ปุ๊บเมื่อเช้าแล้วฉันกินผักไปขวดหนึ่ง
เออ
ก็ขับถ่ายดีมากเลยเห็นไหม
เนอ
ยุคมันเปลี่ยนไปคุณผู้ชม แต่ลูกชิ้นบุกโกะคือตายได้เลยเหมือนกัน
โอ้นี่เรามีอาหารครบสูตรเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ของคาวของทานเล่นส้มตำมีเครื่องเคียงต่างๆมีข้าวเหนียวนี่เราปิดท้ายด้วยพิซซ่า พิซซ่าหน้าผลไม้ใช่ไหม
ร้อนมาก ว้าวอันนี้ตัดอยู่ในกลุ่มของหวานเหรอ
ว้าว ของหวาน
ของหวานแล้วกันเพราะว่าอันนี้นะคะเป็นพิซซ่านะคะจากร้าน Balance นะคะของพี่คริสหอวังแล้วก็พี่ปันปันเนี่ยเขาทำคู่กันนะคะถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้เป็นพิซซ่าหน้ากล้วยนะคะทุกคนหน้ากล้วยไม่ใช่ภาษากระเทยที่แปลว่าน่ากลัวนะหน้ากล้วยของแท้ค่ะทุกคนค่ะนี่กล้วยเลย
อื ม
banana เลยนะคะ
อันนี้เป็นพิซซ่ามะม่วงนะคะมะม่วงสุกโอ้โห
ว้าว น่ากินมากเลยอ่ะซึ่งมันต่างกันตรงที่ถ้าเป็นพิซซ่าหน้ากล้วยเขามีตัวแอลมอนด์สไลด์มาให้นะคะแล้วก็ตัวน่าจะเป็นไซรัป
ใช่ ไซรัป
ไม่ใช่ไซรัปก็น้ำผึ้งไหมเหมือนที่แบบพิซซ่าเกาหลีกินกับน้ำผึ้งอ๋อน้ำผึ้งข้างใน
ใช่ โรยหน้าด้วยนะเอาน้ำ
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะลองราดน้ำผึ้งไปก่อนนะคะทุกคนค่ะนี่ ราดไปได้เลย
อื
ว้าว
ม
นี่ค่ะทุกคนน่ากินมากเลยค่ะ
อืม
หนึ่งกรุบแกง
โอ้โห ดูดีเลยทีเดียว
ดูดีขึ้นมาทันทีกินไงอ่ะไม่เคยกินอ่ะ
ฉีกกับพิซซ่าไง
ขอลองก่อนนะทุกคนนี่พิซซ่าหน้ากล้วยนะคะทุกคน
โอ้โห
ทุกคนตายได้เลยอ่ะ
สัมผัสแรกคืออะไร
มันคือของคนอ้วนอ่ะมึงเหมือนกินอะไรรู้ป่ะเหมือนกินเค้กที่มันมีกล้วยอ่ะ
หรอ เครป
รสชาติเดียวกันเลยอุ้ยมึงของคนอ้วนอ่ะสวรรค์อ่ะ
นี่คือพิซซ่าปะเนี่ย
แต่900ป่ะน่าจะ450 ฐานนี้ 450
โอ้ ก็คุ้มนะกินหลายคนน่ะ
สั่งมาในแกร็บฟู้ดค่ะ อร่อยอ่ะมึงอร่อยมากเลยอ่ะมันเป็นพิซซ่าแป้งบางค่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนคือมันเป็นพิซซ่าแป้งบางที่กล้วยเนี่ยเป็นกล้วยที่หวานแล้วสุกแล้วหวานแล้วแล้วมันจะมีความหอมของกล้วยมากอยู่ๆทะลึ่งเอาน้ำผึ้งมาราดอีก
อืม เออ โอ้โห
เข้าใจเรื่องยัง
เข้าใจเลยนะเพราะตอนเนี้ยอยู่ข้างๆอ่ะก็คือน้ำลาย
มาต่อนะคะอันนี้เป็นพิซซ่าหน้ามะม่วงค่ะทุกคนนี่ ว้าวน่ากินมากๆเลยมาขอลองเลยแล้วกันนี่ค่ะหน้ามะม่วงนี่จะเป็นอย่างนี้เลย1ชิ้นนะคะคือชิ้นเชียหั่นมาฉลาดนะเลยไม่ได้หั่นชิ้นอ้วนอ่ะเป็นชิ้นผอมๆความเป็นสามเหลี่ยมมันผอมอ่ะตรงเนี้ยก็กินได้เป็นคำๆไป
ใช่ มะม่วงสุกเป็นไงล่ะ
คือเมื่อกี้ลุ้นเป็นคนไม่กินเปรี้ยวไงกลัวได้มะม่วงเปรี้ยวเข้าใจไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ เออเออเออ
แต่ว่านี่คือมะม่วงสุกที่หวาน อร่อยเลย 100% ดีอ่ะ
ยังไงมั่งเป็นไงมั่งมะม่วง
อร่อยแต่ว่าถ้าให้ฉันโหวตมะม่วงกับตัวกล้วยเลือกกล้วยเอาแต่ว่าอร่อยไหมอร่อยแต่
เออ
love อันเนี้ยอันนี้คือ love มากกว่า อ่ะอันนี้ถ้าพูดถึง love มากกว่าอันนี้ก็ love ยูนีก็ love เหมือนกันอันนี้อร่อยนะซื้อให้ยายติดบ้านให้แม่ยายกินไหม
เดี๋ยวซื้อเลย เป็นแพ็ค
คือจะบอกว่าสีเขียวนี่ love อะไม่รู้ว่าสีเขียวมันจะมีความหอมบางอย่างอะทุกคนคือเขาจะมี2สูตรอย่างที่เน้นไปตอนต้นนะคะว่ามีสูตรสีเขียวกับสูตรสีชมพูแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่หน้าตาแบบนี้หาง่ายในเซเว่นราคาเท่าไหร่คะ
25 บาท
จริงปะเนี่ย
ใช่
25 บาทเองเหรอ
25 บาท
ราคา25 บาทนะคะมีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ถูกต้อง
ก็หูยูนิปมีขายทุกที่อยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะคะที่สำคัญเนี่ยก็คือได้รับวิตามินจากน้ำผักผลไม้อย่างเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิตามิน
นะฮะ ใช่ เอ
A B C D E นะคะแล้วก็ไฟเบอร์ 10,000 มิลลิกรัม
โอ้โห
เรียกได้ว่ากินไปนี่คือขับถ่ายได้สบายเลย
ใช่
ก็ถือว่าเป็นน้ำผักผลไม้ในยุคนี้ที่อร่อยอันนึงเลยนะสดชื่น
ใช่แล้วเพราะว่าจบทุกปัญหาแน่นท้องด้วยไฟเบอร์เข้มข้น 10,000 มิลลิกรัมจากยูนิฟออยูนิตดื่มง่ายโล่งสบายขวดเดียวจบ
อร่อยมากค่ะทุกคนลองไปหาซื้อกันนะคะ25 บาท
ถูกต้อง
ส่วนพิซซ่านะคะสำหรับใครที่อยากทานนะคะก็ไปสั่งได้กับ GrabFood เลยค่ะทุกคนค่ะแค่
ค่ะ
search ชื่อร้านเขาไปเลยนะคะชื่อร้านว่า Balance นะคะตรงนี้เลย นี่ตามนี้เลยนะคะ balance นะคะก็ถือว่าอร่อยมากๆเลยค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับเหล่าดาราทุกท่านเลยนะคะที่ทำการค้าขายในช่วงนี้
อืม
ก็ขอให้ทุกท่านนะคะขายดิบขายดีร่ำรวยละกันเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยผมที่เรากินมาเนี่ยไม่มีของคนไหนที่ไม่มีคุณภาพเลยนะ
ถูกต้อง
อร่อยทุกเจ้าเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ช่วยกันสนับสนุนกันต่อไปดาราให้ความสุขกับเราในการให้ความบันเทิง
ใช่แล้ว
แล้วก็คืนความสุขให้กับเขาด้วยการช่วยกันอุดหนุนช่วยกันแบ่งปันกันในช่วงนี้จะได้ผ่านวิกฤตความเครียดต่างๆไปได้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็มีความสุขมากๆเลยขอให้ทุกคนนะคะ enjoy แล้วกันนะเทปหน้าจะให้เอแคร์มากินของใครอีกหรือของเป็นยูทูบเบอร์บ้างไหม
ได้นะ
ยูทูบเบอร์ของเมืองไทยเราก็ทำอาหารมาขายเยอะมากเลยนะคะทุกคนลองเมนต์มาสำหรับใครที่อยากดูนะคะวันนี้อิ่มออนไลน์ของเรานะคะก็ต้องลาไปแล้วค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะเทปหน้าจะอิ่มออนไลน์กับเจ้าไหนแบรนด์ไหนอีกมาเจอกันค่ะวันนี้อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เป็นไงคะ
อร่อยสดชื่น
<laughs>
ทำไมไม่ซื้อมาเก็บติดบ้านไว้มั่งเนี่ย แต่แล้ว
เราไปให้ยายกินแม่มาช่วยขับถ่ายนะ
ดีสำหรับคนที่แบบไม่ชอบกินผักสดจะได้กินน้ำผลไม้
เออเห็นไหมล่ะ <chuckles>